<laughs> นี่ขนาดผมเปิดรอบสองผมยังขำกับมันอยู่เลย <laughs> ใครมันจะไปนึกเหรอฮะว่าเกมจีบสาว Helltaker มันจะมีอะไรแบบนี้มาเกี่ยวข้องด้วย เกมผมก็กลับมากันอีกครั้งหนึ่งนะ กับเกม The Second Circle อันนี้มาในแบบ April Fool นะฮะ ซึ่งมันอีกหลายเดือนเลยกว่าถึง April Fool แต่ไหนๆผมก็กำลังอยู่กับการทำเกมนี้อยู่แล้ว ก็เอาให้มันจบๆไปนะ เดี๋ยวมันจะทิ้งช่วงนานเกินไป ผมว่าหลายคนที่ดู Undertale ก็น่าจะรู้นะว่าเสียงนี้มันคืออะไร <laughs> ยากเลยทีนี้สองเกมมาเจอกัน คนที่ไม่ดู Undertale คงงงกันตาแตกนะเนี่ย เกมผมจะเป็นไงก็ไปกันเลยดีกว่า New กาเอ็มด้วยนะ อันนี้ก็เซบรัสใช่ไหม ซู Super Secret Legit Update นะ ปั่นไปไหนเนี่ย อย่าบอกนะ <laughs> คุณตื่นขึ้นมาเหมือนกับที่คุณเคยทำพร้อมสำหรับวันใหม่ อย่างก็ตามวันนี้มันรู้สึกแปลก แปลกมาก ไม่ว่าจะเป็นอะไร คุณก็ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย มีฮาเลมเป็นสาวสาวที่ต้องไปรับใช้ ไม่มีเวลาให้มานอนอุตุอยู่ในเตียงหรอกนะ คุณส่ายหัวแล้วก็หยิบเสื้อสเวตเตอร์สีฟ้าที่มีลายสีม่วง <laughs> พร้อมกับวิ่งออกไป ไปที่ห้องครัว <laughs> ใครเนี่ยขณะที่คุณเดินผ่านประตูไปคุณก็เห็นกับลูส โอ้เอ่ออรุณสวัสดิ์เทเกอร์ ลูซิเฟอร์เหรออรุณสวัสดิ์ลูซี่ เป็นอะไรไปเหรอ เออก็แค่เหนื่อยอะนี่มันเสียงทอเรียวนี่หว่า ก็ใช่นายกำลังหลับอยู่อะนะฉันก็เลยทำมื้อเช้าให้ ลูซิเฟอร์ ทอเรียว ลูเซียวอ่ะ <laughs> เอาใช่ ลูเซียวแล้วกัน ลูเซียวยื่นพายมาให้คุณ ซึ่งมีกลิ่นที่โดดเด่น มันคือ cinnamon butterscotch pie น่ะ ฉันคิดว่าเปลี่ยนอารมณ์หน่อยก็ดีนะ ฉันหวังว่านายจะชอบนะ <laughs> ดูดีมากเลยอ่ะ ขอบคุณนะ คุณกินของหวานนั่น รสชาติของ cinnamon แล้วก็บัตเตอร์สกอตผสมกลมกลืนกันอย่างลงตัวเลยอะว้าว นี่น่าจะเป็นพายที่เยี่ยมที่สุดที่ฉันเคยกินมาเลยนะ ดีใจที่ชอบนะ แต่ว่าฉันคงโกหกนายนะ ถ้าฉันไม่ได้มีคนมาช่วยอ่ะ จัสติสทำพายเก่งมากเลยอ่ะ จัสติสเป็นใครเอ่ย เรียกหรือเปล่า จะที่แอดคอ แอดคอกับทอเรียว ปีศาจตาบอดที่คุ้นเคยกำลังมาที่ห้องครัว แต่ไม่ใช่ก่อนที่จะพุ่งชนเข้ากับผนังทำให้เขาทั้งสองได้สร้างรูให้กับกำแพง ที่คุณสาบานได้เลยว่า คุณไม่เคยเห็นมันมาก่อน โย่ จัสโก <laughs> มีปากแบบนี้แล้วมันแปลกๆกันทุกคนเลยฮะ ว่าไงเทเกอร์ จัสติสเธอดู แจ๋วมันเคยเลยอ่ะ <laughs> อืม นายรู้วิธีจีบปีศาจเสียเนี่ย แล้วลองกินพายหรือยังอ่ะ ลูซี่และฉันใช้เวลาทั้งเช้าเลยนะ อร่อยมากเลยอ่ะสิบเอ็ดเต็มสิบเลยอ่ะ นายโอเคไหมเนี่ย นายดูสับสนนะ เออมัมมัมมัมก็สับสนอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ก่อนที่คุณจะตอบแพนโดเมริกาก็มาเข้าร่วมด้วย แพนโดเมริกาเป็นฟาวี่ ฟาวี่ปะเออฟาวี่แหละ ไม่มีใครห่วงงี้ ยังก็ตามทันทีทันทีที่คุณเห็นทรงผมที่เหมือนกลีบดอกไม้สีเหลือง ใบหน้าที่ซีดเซียวพร้อมกับชุดสีเขียว คุณก็ รู้สึกได้เลยว่ามีอะไรบางอย่างแปลกไปแน่ๆ มันแปลกตั้งแต่นี้แล้วเจ้า อะไรเนี่ยทำไมปากแบบนี้กันเนี่ย แปลกๆกันจัดเลยอ่ะ อ่า ไม่มีอะไรหรอก <laughs> กาแฟเสร็จหรือยังอ่ะ ฟาวี่โมนิก้า ยังอ่ะ โทษทีนะ ฉันทำมันก่อนที่จะเริ่มอบพายอ่ะ เดี๋ยวจะทำหม้อใหม่ให้นะ ฉันก็จะดื่มด้วยเหมือนกันน่ะ คุณเริ่มบดเม็ดกาแฟและคิดกับตัวเอง นี่มันแปลกมากเลยนะ ทำไมทุกคนดูเหมือนออกมาจากเกมเลยอ่ะ นี่ก็เกมนะ เกมในเกมซ้อนเกมอีกทีหนึ่ง มันเหมือนฉันอยู่ในอีกมิติหนึ่งเลยอ่ะ คุณหยิบเม็ดกาแฟมาแล้วก็เทมันใส่เครื่อง เอ้ย เอาไงเอากันวะ <laughs> คุณเทแก้วกาแฟทั้งสอง หนึ่งแก้วให้คุณ และอีกหนึ่งแก้วให้ฟาวี่โมนิก้า เพื่อแน่ใจว่าเตรียมแบบที่เธอชอบไว้ให้ สิ่งสุดท้ายที่คุณต้องการวันนี้ก็คือ นิ้วที่หัก ก็ ชอบไหมอ่ะ โอ้ my god ทำได้ดีมากเลยนี่ ก็พอรับได้นะ ขอให้ทำได้ต่อไปแล้วกันนะ ไม่งั้นวิญญาณนายกลายเป็นของฉันแน่ ขณะที่ฟาวี่โมนิก้ากลับไปที่ห้องเธอ เพื่อทำงานเธอต่อ คุณก็ถูกทิ้งไว้กับความรู้สึกขนลุกกับคำข่มขู่จากปีศาจฆาตกร เธอดีแต่พูดแหละนะ แต่จะไม่ช่วยเองนะ ถ้าเกิดเธอจะทำอะไรอ่ะ เอาเป็นว่ากินพายที่เหลือกันเถอะ ฉันหิวแล้วอ่ะ โอ้ Justice คุณนั่งลงแล้วก็กิน cinnamon butterscotch pie ที่เหลือ พร้อมกับปีศาจสองตัวที่เหมือนแพะบาโฟเมตหรือเปล่า แล้วคุณทั้งสามก็คุยกันหัวเราะด้วยกัน แล้วก็กินมื้อเช้ากัน มีใครไหมกัน หลังจากกินพายเสร็จแล้ว คุณก็มาที่ห้องนั่งเล่นที่ที่คุณนั้นถูกแสงสว่างส่องหน้า คุณได้ยินเสียงหัวเราะที่คุ้นเคย จากสองพี่น้อง มารีนาและซีดาด้ากำลังทะเลาะกันเหมือนเคย อย่าบอกนะว่า <laughs> เอ้ยมัน มัน มันควรจะสลับบทกันปะ อันนี้ควรจะเป็นฟอร์เวลัสนะ อันนี้ควรเป็นแซน พอดูใกล้ๆ พวกเขาดู เอ่อ เหมือนโครงกระดูกอะ หาพูดไม่ออกเลยอะ แซลีน่า ยายเวนนี่ คนอย่างแกเนี่ยควรจะถูกทรมานไปซะนะ อ่าฮะ อ่าฮะ ถูกเผาในนรก ถูกทรมาน ฉันได้ยินมาหมดแล้วนะ อะไรอะครั้งนี้ ไอพี่เวรของฉันมันคิดว่ามันตลกดีอะที่เอากระดูกมาขว้างใส่ฉันเนี่ย มันควรเป็นเอ้ยมันควรสลับกันนะ อันนี้จะเป็นแบบว่าเรียกอะไร พี่ที่ยียวนกวนประสาทกับน้องที่ต้องคอยรับมือกับไอพี่ยียวนคนนี้ ฉันก็พูดถูกนี่ มันสนุกมากเลยนะ สีดาด้า ปล่อยเธอไปเถอะนะ แมวนะพ่อตัวใหญ่ นี่มันเรื่องของพี่น้องนะ I got a bone to pick with you เดี๋ยวได้มีเรื่องกันแน่ เตรียมโดนกระทืบได้เลย ก็มาสิ ไอ้เจ้าข้าวเหมือนมะเขือเทศเอ้ย มันครั้งเดียวเองนะ ว้าว เท่อยู่นะ แต่ผมก็ยังรู้สึกเหมือนเดิมอยู่ดีอะว่ามันควรสลับกัน คุณเห็นพี่น้องเตรียมจะต่อสู้กัน แซลีน่า เลงบัส <laughs> ที่ปั๊บ ซีไฟรัส คนที่กำลังหมุนคาถากระดูกในมือเธออยู่ คุณรู้สึกว่าคุณต้องมีเวลาที่เลวร้ายแน่ โอ้ my god พี่น้องของกระดูกก็ เข็นฆ่ากัน แต่การโจมตีของพวกเขานั้น ถูกปัดโดยหมาสามตัวที่คุ้นเคย เอาล่ะ Annoying Dog หรือเปล่า มีใครเป็นหมาอีกวะ เทม เทมเป็นหมาหรือเปล่า เซเบรัส <laughs> เป็นเทมมี่ เซบรัสหันมาหาคุณ หน้าที่เรียบง่ายและดูงี่เง่าของเธอนั้นจ้องมาที่คุณ ถึงจะเป็นอย่างนั้นคุณก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากยิ้ม โฮ้ย <laughs> เทมบรัส โอ้ my god เจ้านายกินเหมือนอาหารเลย อาหาร นี่มันบ้าอะไรวะเนี่ย เอ่อ ปีศาจ หมาแมว เทมมี่สามตัว หันหน้าไปหาปีศาจโครงกระดูกสองตน ตื่นเต้นกับกลิ่น cinnamon butterscotch pie ที่คุณกินไปก่อนหน้านี้ คุณก็คิดได้ทันทีว่า ควรจะใช้พวกเขาในการหยุดการทะเลาะเบาะแว้งนี้ ซีราด้ามีขนมนะเซิร์ฟ ไปจัดการเธอเลย เฮ้ย <laughs> ลุบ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  ไปเลย ไม่มีเวลาให้ซีไพรัสปฏิเสธ เทมบรัสก็ไล่เธออย่างกระตือรือร้นออกไปจากห้องนั่งเล่น เพื่อไล่ตามอาหารที่ไม่มีอยู่จริงอยู่ และก็ทำให้คุณและแซนลีน่าโล่งใจ ให้ตายสิ มันดุเดือดมากเลยนะเมื่อกี้ ก็ดีนะที่รอดมาแล้ว ซีดาด้าทำตัวแปลกชะมัดเลยอ่ะ ฉันไม่รู้สิ ฉันคิดว่าเขาอยากจะใกล้ชิดกับเธอนะ ฉันเห็นเธอกำลังเฝ้ามองเธออยู่เมื่อสองสามวันก่อนเนี่ย เธอให้เขาเล่นเกมด้วยนี่ ถึงแม้ว่าเธอไม่รู้ว่าเธอทำอะไรอยู่ก็ตามอ่ะ คุณสังเกตเห็นใบหน้าเคอะเขินของซาลีน่า ถึงแม้จะเป็นโครงกระดูก แต่ก็ยังมีเลือดไหลไปตรงนั้นอยู่ดี เขาเป็นพี่สาวเธอนะ ฉันคิดว่าเธอคงชอบการที่มีเธออยู่รอบๆนะ ถึงแม้ว่าเธอจะรับมือยากก็ตามอะนะ ก็อาจจะนะ และฉันก็เห็นว่าช่วงนี้เธอใช้เวลาอยู่กับแพนโดเมริกาเยอะเลย สงสัยจังเลยว่าทำอะไรกันอยู่นะ อยู่กับแพนโดเมนิก้าด้วยเหรอ แล้วทำไมเธอถึงสนใจอ่ะ ฉันแอบฟังข้างกำแพงวันหนึ่งอ่ะ และฉันได้ยินเธอกำลังกระซิบกระซาบอะไรอยู่ด้วย เรื่องน่าสนใจนะนะ ก็ ฉันคิดว่าเธอควรให้ความเป็นส่วนตัวเธอหน่อยนะ โดยเฉพาะถ้าเขาอยู่หลังประตูอ่ะ แต่ฉันดีใจนะ ที่เห็นเธอทั้งสองเริ่มจะใกล้ชิดกันได้แล้วอ่ะ อ่าฮะ ซาลีน่าเอา <laughs> ขวดมือที่ออกมาจากกระเป๋า แล้วก็เริ่มที่จะกระดกมันก่อนที่จะกลับไปที่ห้องใต้หลังคา เทมรัสจากนั้นก็วิ่งผ่านคุณไป พร้อมกับกระดูกในปาก เนี่ยกระดูกล่อเลยซีราด้า เอ้ย อ่า ซีพลัส เทมรัสเจอขนมแล้ว เธอออกจากห้องไปตามมาด้วยซีไพลัส ไอเวนเทมมี่นั่นขโมยกระดูกฉันไปอ่ะ ไปจับเธอสิ คุณตามเทมบารัสมา แต่เธอก็สามารถหนีไปได้จากประตูหน้า ซึ่งถูกเปิดไว้อยู่ เวนเอ้ย ว้าวว้าวว้าว ซาลีน่าโผล่เธอออกมาจากประตู แล้วก็เล่นทรอมโบน เพื่อแทงใจดำที่คุณไม่สามารถจับเทมบารัสได้ ขณะที่คุณก้าวออกประตูมา สงสัยว่าทำไมประตูถึงเปิดอยู่ คุณเห็นเข้ากับแผงขายของเล็กๆ ที่ปรากฏตัวขึ้นเช้านี้ หรืออาจจะเป็นเพื่อนบ้านที่มาตั้งร้านขายน้ำมะนาวกันนะ อย่าบอกนะว่ามัฟเฟตอ่ะ ก็ดูเหมือนจะเป็นพวกขนมอบอะไรพวกนี้นะขณะที่คุณมองดูใกล้ๆ คุณก็เห็นของอบมากมายแล้วก็เครื่องดื่ม คุณรู้สึกถึงความรู้สึกขนลุกผ่านสันหลังคุณไป แล้วคุณก็หันกลับไปทันทีเพื่อเจอกับโมดิอุส ผู้ที่ยืนอยู่ใกล้คุณเกินไป โมดิอุสเป็น <laughs> มัฟเฟต โอ้ my god ก็เข้าอยู่แหละ โมดิอุส ตกใจเลยเนี่ย ฉันรู้นะ ฉันแอบเข้าหลังนายนี่ ฉันเห็นว่านายสนใจของฉันนะ งั้นนี่คือร้านเธอเหรอ เธอรู้ไหมว่าเธอเปิดประตูทิ้งไว้อะทำให้เซเบรัสหนีไปได้อะ เดี๋ยวเธอก็กลับมานะ มาเฟลส์ ระหว่างนั้น นายอยากจะซื้ออะไรหน่อยไหม ก็ดีนะ แล้วเธอมีอะไรบ้างอะ ฉันขายโดนัทครัวซอง คัพเค้ก แล้วก็ช็อกโกแลตร้อนอ่ะ มีน้ำแอปเปิ้ลด้วยนะ แล้วก็น้ำมะนาวอ่ะ เงินทั้งหมดนี้ก็เพื่อช่วยแมงมุมที่ติดอยู่ในห้องใต้หลังคาของมารีน่า คุณมองไปที่ตัวเลือกเหล่านั้น แล้วเห็นว่าราคามันช่างเหลือเกินเหลือเกิน สิบเหรียญเพื่อครัวซองเลยอ่ะ รวมค่าร้านแล้วกับค่าวัตถุดิบ แล้วก็ค่าโฆษณา ราคาจะดูสูงหน่อยนะ เธอเอาเงินพวกนี้ไปจ้างคนมาจับแมงมุมดีกว่านะ รู้ไหม ฉันไม่คิดว่าจะมีใครจ่ายเงินมากกว่าสองสามเหรียญเพื่อซื้อคัพเค้กหรือน้ำมะนาวหรอกนะ งั้นเหรอ งั้นก็ ถ้าเกิดทุกคนจะขี้เหนียวนักอะนะ ฉันก็คงต้องทำอะไรมากกว่านี้หน่อยอะนะ ดูเหมือนว่าสิ่งไม่คาดคิดจะเกิดขึ้น คุณบอกไม่ได้ว่าเธออยากจะมีความสุขกับคุณนิดหน่อย หรือทำให้คุณนั้นเป็นของขายของเธอ แต่คุณก็ไม่อยู่ที่จะรู้ความจริงนั้น ก็ อยากร่วมด้วยนะ แต่ฉันต้องไปหาเซเบรัสก่อนนะ เพราะว่าเธอเปิดประตูทิ้งไว้อะ พอเห็นโอกาส คุณก็ขอตัวไปหาเซเบรัส เทมเบรัส แต่ดูจากร่องรอยแล้ว ดูเหมือนคุณจะช้าไปนิดหน่อยนะ หลังจากใช้เวลาสองสามชั่วโมงนอกบ้าน คุณก็กลับมา พร้อมกับเซรัสในอ้อมแขน คุณทำให้แน่ใจว่าค่อยๆแอบย่องผ่านมัฟเฟอุสไป คนที่พยายามจะกลืนกินคนที่ผ่านทางมา แล้วก็ไม่ยอมซื้อของเธอ <laughs> เดี๋ยวคุณไว้จัดการทีหลังกันนะ ในระหว่างนั้นคุณก็วางเซรัสลงในห้องเธอ ก่อนที่เธอจะเหนื่อยไป ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเธอสร้างปัญหาทุกอย่างที่จะทำให้คุณสามารถเข้าไปในศาลได้เลยอะรู้สึกเหนื่อยคุณก็เริ่มกลับไปที่ห้องของคุณเพื่อจะพักผ่อนสักหน่อย แต่คุณก็ได้ยินเสียงมาจากห้องอาซาเซลอาซาเซลเป็นไรนะ <laughs> อัลฟี่กับอันไดเออเข้าอยู่นะสองคนนี้ นักวิจัยกับอ่าตำรวจ เรียกตำรวจแล้วกัน ง่ายดี คุณแอบส่องดูข้างในห้องและเห็นว่าจัดเมนต์กับอาซาเซลกำลังดูที่คอมพิวเตอร์อยู่ น่าจะดูวิดีโอออนไลน์อยู่อาซาเซลสังเกตเห็นคุณที่ประตู เทเกอร์ อยากจะไปดูอนิเมะด้วยไหม นั่นฟังดูดีนะ โดยเฉพาะหลังจากที่ฉันเพิ่งผ่านเรื่องมาเนี่ย แล้วดูอะไรกันอยู่อ่ะ นี่มันเจ๋งมากเลยนะ มันเกี่ยวกับมนุษย์คนหนึ่งที่เดินทางไปทั่วเพื่อไล่จับสิ่งมีชีวิตเวทมนต์เหล่านี้อยู่อ่ะ แล้วก็เอามาสู้กันน่ะ โปเกมอนนะ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมถึงมีหมาเหรอ คุณจดไว้ว่ามีหมาสีขาวกำลังจ้องมาที่คุณ พร้อมกับกำลังสะบัดหางอยู่ ใช่ Just Die <laughs> เขาชื่อโทบี้เนี่ย โทบี้ฟ็อกซ์ ต้องขอยอมรับเลยนะ นี่มันรู้สึกขัดแย้งกับจริยธรรมอยู่นะ กับการที่ต้องบังคับสัตว์มาสู้กันเนี่ย แล้วก็กักขังไว้ในแคปซูลด้วยอ่ะ ส่วนใหญ่แล้วมันก็ไม่ดีอะนะ ถึงงั้นก็เถอะ มันก็สนุกดีนะ เอฟเฟกต์ที่น่าทึ่ง การผจญภัยที่มีความหมายและอารมณ์ สิ่งมีชีวิตแสนน่ารัก คุณและจัสไดจ้องตากันและกันขณะที่กำลังฟังอาซาฟี่ <laughs> พร่ำไม่หยุดเกี่ยวกับอนิเมะเรื่องนี้ มันก็น่ารักดีอะนะ ที่เห็นเธอตื่นเต้นน่ะอ่าฮะ มันก็ดีนะ แต่มันไม่มีดาบและปืนน่ะ จะให้คนดูชอบก็ต้องแบบนี้สิ ไม่อะจัดเมนต์ถ้าเป็นงั้นเราจะเอาสัตว์มาสู้กันทำไมอะ ถ้าอาวุธพวกนั้นมีอยู่แล้วก็ การมีสัตว์ไปมันก็ไร้ความหมายนะสิ อาซาฟี่กลับมาบ่นต่อ ดูเหมือนว่าเธอจะคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้เยอะมากเลยนะ แต่เอาตามตรง คุณก็ไม่ได้สนใจเท่าไหร่ และคุณก็ไม่คิดว่าเธอจะสังเกตเห็นด้วย กำลังกำลังอะไรกำลังตั้งใจกับความคำพูดตัวเองอยู่ เธอติดเรื่องนี้มากเลยเนี่ย ฉันชอบนะ ตอนที่เธอเป็นแบบนี้ ความตั้งใจของเธอน่ะ ได้นำพาความมั่นใจของเธอออกมา หรืออีกอย่าง ไม่งั้น เธอคงติดอยู่ในสภาพที่น่าอดสูแบบนี้ ในห้องนี้ที่เธอเรียกว่าแลบทั้งวันน่ะนะ อาซาฟี่ถูกขัดด้วยคนที่เข้ามาในห้อง <laughs> เบลเซตอน <laughs> มาจากไหนวะเนี่ย ตูตูตูโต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 เธอเรียกห้องแลบนี้ว่าอย่างไงนะ คุณเห็นว่าเบลเซบับนั้น ตอนนี้พูดเหมือนกับเสียงหุ่นยนต์แล้ว ฉันแต่งห้องนี้เองเลยนะ และที่รัก ฉันน่ะสวยสดงดงามที่สุด เบลสตอนโพสท่า ขณะที่เธอดึงอาซาฟี่เข้ามา แล้วก็โอบไหล่เธอไว้ <laughs> ยินดีต้อนรับนะเบล ที่รัก ฉันติดหนี้เธออยู่นะ เปิดไฟสิ ส่องกล้องมาที่ฉัน ถึงเวลาเริ่มโชว์ใหม่แล้ว นำแสดงโดยราชินีสีชาติรุ่นใหม่ ถือเป็นข้อผิดพลาดแล้วนะสำหรับไอ้แกะเหล่านั้น ที่ขังความงดงามอย่างฉันไว้เนี่ย ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่แสดงให้เห็นแล้วว่าทำไมฉันจะเป็นดาวโดดเด่น ไม่ใช่แค่ในห้วงลึกเท่านั้น แต่ทั่วทั้งนรกเลย แล้วก็ทั่วทั้งโลกมนุษย์ด้วย และทั่วทั้งสวรรค์ด้วยเหมือนกัน และเธอด้วยอัสเซล จะเป็นผู้ร่วมอุดมการณ์ของฉัน เดี๋ยวนะ ฉันไม่แน่ใจเกี่ยวกับ อุ๊ย ก่อนที่อาซาฟี่จะปฏิเสธได้ เบลเซตอนก็หยิบข้อมือเธอออกมาและลากเธอออกไปจากห้อง เพื่อเติมเต็มความฝันของเธอที่การเป็นดาวโดดเด่น และคุณก็ถูกทิ้งไว้คนเดียวกับจัสได ก็ ดูเหมือนมีแค่ฉันกับนายแล้วนะ นายอ่ะ อยากจะดูอนิเมะด้วยกันไหม หลังจากวันเนี้ยนะ ก็ดีเลย คุณหยิบแล็ปท็อปมาแล้วก็ยื่นให้อัน อันจัสได <laughs> คุณหยิบแล็ปท็อปมาแล้วก็พาจัสไดไปที่ห้องของคุณ แล้วก็เริ่มดูด้วยกันต่อ คุณทำตัวผ่อนคลายลงที่เตียงของคุณ และจัสไดก็ทำตัวผ่อนคลายอยู่บนตัวคุณ แต่คุณก็ไม่ว่าอะไร คุณก็วางแล็ปท็อปลงบนเธอแล้วก็เริ่มเล่น อ๋อลงเหมือน cuddle กันนะ แล้วก็ดูกันทั้งเย็น โดยที่ไม่กินมื้อค่ำจนถึงเวลานอน ขณะที่จัสไดกลับไปที่ห้องของตัวเธอเองนั้น คุณก็เตรียมนอนด้วยเหมือนกัน ขณะที่คุณปีนกลับที่เตียง แล้วก็ห่มผ้าห่ม ก่อนที่คุณจะหลับไป คุณเห็นลูเซียวเดินเข้ามาที่ทางเดินและมาหาคุณ นี่ลูซี่ เธอจะมาบอกฝันดีเหรอ ก็พวกเราทั้งหมดมานะ แล้วเราก็อยากบอกว่า April Fool มับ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  อะไรวะเนี่ย ปั่นปั่นนะฮะสั้นๆดีนะฮะ ก็ April Fool ก็อีกหลายเดือนนะ แต่นะเดี๋ยวมันจะขาดตอนกัน เดี๋ยวผมก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ Undertale ภาคใหม่นะ นี่ spoil นะครับเนี่ย spoil เรื่องนี้ spoil เลย เดี๋ยวต้องติด tag spoil ไว้ละแหมว่าไปนั่นเดี๋ยวผมคิดยังไงก็พูดคุยกันได้นะครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรต่อไปก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้เป็นวันที่ดีนะครับ บ๊ายบาย